ปกติก็ไม่ค่อยใส่ขนาดนี้นะเห็นคนขอมาเยอะเลยจัดให้นะเขียวอุ้ยเต็มเครื่องอุ้ยคุณผู้ชมคอมโบนี้เอาเรื่องวู้สวย
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ
แล้วคือ
เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีจักรยานในการรับชมเด้อ
ก็โอเคนะครับก็ครับสวัสดีสวีดัตมิตรรักสหายแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมกับช่องเดิมๆนะฮะก็เห็นหลายคน request เข้ามากันเยอะมากนะว่าเฮียครับจัดหนักสาวถ้ำลูกรักให้ผมหน่อยนะฮะก็คลิปนี้นี่น่าจะเป็นคลิปที่จัดหนักที่สุดแล้วนะก็เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะฮะก็ขออนุญาตเล่นเทคนิค bet หนึ่งนะหมุนทิ้งห้าครั้งนะโอเค หลังจากนั้นเราก็สับขึ้นได้เลยนะฮะใครอยากใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธาของเรานะโอเคพอสับขึ้นเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาปรับ auto เป็น หนึ่งพัน รอบได้เลยนะมาเดี๋ยวดูว่าเทคนิคนี้จะรอดไหมนะมาจัดไป หนึ่งพัน รอบหมุนคุณผู้ชมมามาเฮ้ยอุ้ยห้าหมุนทำงานเลยคุณผู้ชมโอ้ยสาวทำมันโก้จริงๆมามาขอขอห้าตัวได้ปะโอ้ได้สี่โอเคสี่ก็สี่มาไวก็ดีใจแล้วนะเวลาเล่นหนักๆเนี่ยคือตื่นเต้นมากนะปกติก็ไม่ค่อยใส่ขนาดนี้นะเห็นคนขอมาเยอะเลยจัดให้นะเขียวอุ้ยเต็มเครื่องอุ้ยคุณผู้ชมคอมโบนี้เอาเรื่องวู้สวยแล้วคือรอบหมุนเราเหลือแน่นมากเองรอบหมุนเหลือเยอะมากนะต้องดูว่าจะจบยังไงมาสวยมี Y มี K อะไรก็ได้ สิบสาม เอ หนึ่ง เออสวยคูณอย่างแน่นนะคุณผู้ชมดูดิคูณแน่นจริงรอบหมุนเหลือเยอะจัดมาห้าหมุนท้ายอุ๊ยหน้าแดงหนึ่งเหรอสามเป็น Y ด้วยโอ้เป็น A มาต่อแล้วก็แถวสองมี Y ค่าว่าถ้าหน้าแดงลงแถวหนึ่งนะโอกาสแม็กอะแม็กวินเพื่อนขอสักครั้งคูณสามสองแม็กวินโอ้โหแต่ยังว่าอะไรเองมันมันลงไม่ได้แน่นอนอะเพราะว่าถ้าลงนะข้าบอกเลยว่าเต็มจอเองดูดิหกแถวเหมือนด้วยโอ้โหลุ้นคอมโบนี้เสียงแหบเลยมา สองหมุน เอาหน่อย หมุนสุดท้าย โอ้ย ค่าแบบว่าเสียดายคอมโบหน้าแดงมากนะ ถ้าลงบอกเลยว่าต้องไปอำเภอเองแจ้งเกิดแน่นอน <laughs> มาลุยกันต่อ โอ้โห ก็เกินไป เฮ้ย เออ คือหมุนธรรมดาคอมโบเดียวก็ยังไม่เข้าเลยเออ แต่ก็โอเคแหละ ฟรีรอบสองยังได้เล่นอยู่ อุ้ย วันนี้ถ้ำลูกรักไม่พาเหนื่อยเลย เจมา กาหมุน เอาหน่อย โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้วโป้ แย่แล้วโป้ โอ้โห ฟ้าเขียวเออ สวย เอาละหน้าแดง อุ้ย รอบเมื่อกี้ไม่มา รอบนี้ทะลึ่งมาเอง แหม่ หกหมุนเอาหน่อย มันต้องมีคอมโบเป้งๆให้เราสักรอบเลยเอง จริง มันต้องมีแบบว่าคอมโบเป้งๆให้เราหน่อยอ่ะ มาสามหมุนท้ายอุ้ยบวกเหรอ บวกก็ไม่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 เหลือ ไม่บวกหรอก ข้าว่ามันไม่น่าบวกอะตัวคูณมันสิบหกแล้วอะ มีโอกาสปะวะ ไม่น่าแหละ ทรงนี้ไม่มาแน่นอนบวกรอบหมุนเนี่ย มาก็เหลือจะเชื่อแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ็ง แล้วดูเราเบ็ดเท่าไหร่เอ็งมัน โอ้โหย มันมีโอกาสบวกให้เราด้วยเหรอวะโอ้ ยากมากนะ เอ็ง โอ้โห แล้วคูณตอนนี้อยู่ในมือคูณยี่สิบ ถ้าไม่เหลี่ยมนะ บอกเลยว่าต้องไปอำเภอแจ้งเกิดแน่นอนเพื่อน มา มา เคมา เจสามหน่อยสิบสาม มันยังไม่ได้คอมโบเป้งๆเลยนะเนี่ยเอง โอ้โห บวกทำไมเนี่ย บวกเพื่อ บวกรอบหมุนเพื่อ โอ้ยรอบสองรอบสามไม่มีแล้ว โอ้โห มันจะเข้าทำไมเนี่ย ฟรีในฟรีเนี่ย โอ้โห โคตรแย่เลย สองหมุน ทีเด็ดมันอยู่ตรงหมุนสุดท้าย ขอร้องละ โป้ โอ้โห โอ้ย โอเค คุณผู้ชมก็ดีนะ ก็เราพอแล้วกันเรากำไรก็ อุ้ย รู้เรื่องอยู่นะ ก็โอเค ใครชื่นชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ด้วยนะ ไปแล้ว